เย้ มาเที่ยวเวียดนามนะคะเบลก็เอา Actioncam ของ Sony มาใช้ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดเลยนะตัว โฟร์ เค ค่ะ ก็ลองเอามาใช้ที่เวียดนาม สิบ วันนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นกล้องที่ค่อนข้างโอเคนะ ก็คือมีข้อดีแต่ว่าก็จะมีข้อเสียบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะเบลรู้สึกว่าเฮ้ยกล้องตัวนี้มันหน้าตาน่ารักดีมันสวยดีนะ แล้วก็มันดูเหมือนกล้องวิดีโอแบบ Handycam สมัยก่อนอะไรเงี้ยวัสดุอะไรพวกนี้มันก็ดูพรีเมียมดีค่ะ มันดูแบบดูแพงอย่างอุปกรณ์เสริมนะเบลว่าดีเลยอ่ะเพราะว่าอย่างมือจับมันก็จะมีแบบว่าที่ห้อยข้อมือมาให้แล้วค่อยจับอีกทีนึงแบบป้องกันเงี้ย รู้สึกมันปลอดภัยดี <laughs> แล้วก็ตัวมือจับเองอ่ะมันสามารถกางขาออกมาได้เป็น tripod เล็กๆนะ ซึ่งแบบสะดวกมากถ้าเกิดใครเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วอยากถ่ายรูปตัวเองกับวิวใช่ป่ะก็สามารถตั้งแล้วก็ปรับองศากล้องเอาแกะรีโมทออกมารีโมทแกะง่ายมากเลย แค่เลื่อนปุ่มตรงนี้ก็ออกมาแล้วอ่ะ ก็สามารถถ่ายตัวเองได้แล้ว มีเราอยู่ทุกที่นะ และตัวนี้ก็แบบสามารถเซลฟี่ได้ง่ายมากๆด้วยนี่ มันถนัดมือมากๆเลย ตัวนี้นะคะถ่าย โฟร์ เค ได้ แล้วก็สีเนี่ยสดมากๆ คือแบบสามารถอัปโหลดได้เลย ไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่มนะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันสะดวกดีอะที่บอยชอบนะคะ ก็คือตัวรีโมทเนี่ยสามารถเหมือนปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ คือสามารถติดกับขาตั้งก็ได้ หรือว่าเอามาติดกับข้อมือก็ได้นะ ซึ่งเป็นนาฬิกาใช่ไหมซึ่งตัวรีโมทเองเนี่ยก็สามารถตั้งเวลาได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นนาฬิกาไปในตัวค่ะ พูดเรื่องแบตเตอรี่บ้างดีกว่า ตัวนี้มันก็สามารถถ่ายได้ค่อนข้างนานอยู่แล้วนะ คือตั้งถ่ายทิ้งไว้ได้นานเลยแบบมันไม่ heat ไม่อะไร ก็สมมติเราตั้งไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็สามารถเดินหรือว่าถ่ายพูดไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถใช้ power bank นะคะ เสียบชาร์จไปแล้วก็ถ่ายไปได้ด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากจะถ่ายวิดีโอแบบมีเสียงเหมือนว่าอยู่ในระยะที่คล้ายๆเซลฟี่แล้วก็พูดไปด้วยอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะต้องถอด housing ออกซึ่งบ๊วยถอดไปแล้ว เพราะว่าเวลาที่ใส่ housing ซึ่งเป็นกรอบเนี่ยกรอบพลาสติกเนี่ยมันจะปิดรูข้างหน้าที่เป็นไมโครโฟนนะคะทำให้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่มีเสียงพูดแล้วก็ไม่มีเสียงบรรยากาศเข้าไปเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มายไม่ได้แบบว่าต้องการจะมีเสียงอะไรเข้าไปในวิดีโอนะ อยากจะเป็นภาพอย่างเดียวก็ใส่ housing ไว้ตลอดก็ได้ ซึ่ง housing มันก็แบบ protect มากๆเลยนะ housing นี่ลงน้ำได้เลย แล้วก็ตัว housing เนี่ยเขาจะมีปุ่มล็อกด้วยล็อกปุ่มสองปุ่มนี้ค่ะ เพราะว่าปุ่มสองปุ่มนี้ที่จริงแล้ว sensitive มากๆ คือแบบ แตะนิดเดียวมันเปิดแล้วอะ เนี่ยเปิดเลย กดตึกเดียวเปิดเลย แล้วก็ปุ่ม record ก็แตะนิดเดียวก็ record เลยนะ บางทีเนี่ยเวลาเราแบบว่าไม่ได้ใส่ housing แล้วเราเก็บลงไปในกระเป๋าเร็วๆอย่างนี้ใช่ปะบางทีมันไปแตะโดนอะไรในกระเป๋า แล้วก็ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเงี้ยมันก็แบบเกิดการ record อยู่ในกระเป๋า อันนี้ก็แบบมีข้อเสียนิดนึง ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่บ๊วยเจอระหว่างที่ใช้งานนะคะ ก็คือว่าการ sync กันระหว่าง รีโมทกับตัวเครื่องเนี่ยบางทีมันก็แบบเหมือนเออเออนิดหน่อยอะไรเงี้ยบางทีมันก็มีช้าบ้าง ถ้าเกิดว่าเราอยากจะถ่ายแบบเห็นมุมแบบเป๊ะๆว่าเอ้ยเราต้องการมุมนั้นมุมนี้ไงเราต้องรอใช่ปะแล้วบางทีเนี่ยเราถ่ายเป็น moment อย่างตอนที่เราไปถ่ายพลุที่ดานังเนี้ยมันเป็น moment ที่แบบว่ารอไม่ได้เนาะเพราะพลุมันก็ขึ้นขึ้นตลอดอะไรเงี้ยบางทีก็แบบไม่ได้รอดูหน้าจอที่ที่รีโมทนะบางทีก็คือถ่ายไปเลยแบบกะกะเอาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ไปว่ารีโมทนี้มันก็สะดวกมากๆเลยนะ คือมันเห็นภาพค่อนข้างชัดเลยอะ แล้วก็ขนาดไม่ใหญ่เกิน แต่ว่าไปว่าตัวเนี้ยค่อนข้างแบบว่าไม่สั่นนะ เนี่ยอย่างเงี้ยสมมติไว้หมุนใช่ปะไว้หมุนเร็วๆอย่างเงี้ยจะค่อนข้างแบบ stable ค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยมีกันสั่นในตัวค่ะ แล้วก็ตัวรีโมทเนี่ยสามารถเช็คไฟล์ได้ เช็คได้ทั้งไฟล์วิดีโอแล้วก็ไฟล์ภาพนิ่งเลยนะ โดยรวมนะคะสำหรับคนที่ชอบออกไปเที่ยวข้างนอกเนาะแบบว่าจะไปแบบ outdoor adventure หรือว่าเที่ยวในเมืองก็ตามเนี่ย อันนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะ เพราะว่ามันสามารถพกไปได้ง่าย ๆ แบบนี้ ถือถ่ายคนเดียวได้ถ่ายภาพนิ่งได้นะแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอต่อเนื่องได้นะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่ชอบออกไปเที่ยวข้างนอกไปลุยข้างนอกค่ะ
แล้วติดตามดูดีเจอนี่พาเที่ยวเวียดนามเร็วๆนี้นะคะ